วัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับ พบกับช่องนารา
ลาลาเรียว
เรียว วันนี้เรามีเมนูอะไรมานำเสนออีกแล้วฮะ
ต้มเสร็จเนื้อครับต้มใบเสร็จเนื้อใบชะมวง
อ่าอ่าอันนี้ อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับ
โอ้เสร็จเนื้อจากอ่ะโคขุนโพยังคำหรือเปล่า
อ๋อ ว่าแบบเนื้อเอซึงเอสี่โอ้เลย
โพโพยางคำโพยางแหม
นึกว่าเอสี่จะรีบมาเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้พวกเฮีย
เอสี่กระดาษ ไม่ใช่เนื้อ
เนี่ยกินได้ยังไงกระดาษ
ไม่รู้หาอะไรเลย ไม่เคยรู้อะไรเลย คือ
อันนี้ผมไหนต้องลองดีกว่าดูจากรสสีสีแล้วก็สีกับไอ้นี่น่าจะ
อันนี้ วันวันนี้เราทำเนื้อหนึ่งกิโลนะครับ เนื้อหนึ่งกิโลนะฮะ
เชฟนาราเรียฮะทำ
เออให้ขาดเธอไม่ได้ฮะ
อันนี้ช่วยกันทำใช่ไหม อันนี้ช่วยกันทำใช่ไหม
แน่นอนเลย
คำแรกครับผม
อืม
ดับแรกชิมน้ำก่อน เปรี้ยวนำหรือเปล่าเนี่ย
รสชาติดีอ่ะ
A few moments later.
ถือว่านะได้ไหม
อืม รสชาติอ่าครบสูตรครับสามรส
คือ
ครบสูตรภาคกลาง ภาคตะวันออก
ไม่ มันมีความมันของ ของเนื้อ มีความมันของไขมัน
อ่า
มีความมันของน้ำ
อืม
ก็ดีกว่ากินดินหน่อยฮะ
ปากดีนักนะมึง
เฮ้ยแต่ไม่เหนียวเกินไปนะกำลังดี
เป็นเศษไง
อืม คือบางที่เหนียวเกิน
มันเป็นเศษไง แต่วันนั้นเราใช้เนื้อ เราใช้เป็นเนื้อเลยเว้ย เนื้อวะ
เนื้อแดง
เป็นเนื้อแดงเลย แล้วมันเหนียว
ถ้าเหนียวไปกินคนฟันไม่ดีกินลำบาก
ไม่ ใช่มันมันไม่ยากมันเหมือนเนื้อมันเนี่ย
แต่ก็หมด
นี่หมดแน่เลยหิว
เธอหิวเท่านั้นฉันเข้าใจผิด ไอ้ฉันมันง่ายเกินไป
ดี อร่อยครับโหนี่กินได้มีทุกกินได้ทุกวันเลยนะถ้ามี
นี่ร้านในตลาดเลยเหรอ
ฮะ
ตลาดเอ ตลาดหาสุกใช่ไหม
ใช่บางทีกลัวเสียวกันไม่รู้อะไรกลัวเป็นมะขามใช่ไหม
เคย เคยโดนอ่ะ
เนี่ย
กัดกัดไปเต็มที่เลยชิบหายมะขาม
เม็ดเนี่ย
นี่ไหนลองดูซิ
ฟันแทบแตก
หอยแครงน้ำปลาใช่เปล่า อืม
พอมีเมนูเนื้อมาก็จะเยอะหน่อยครับ ถ้าเมนูอื่นก็
เฮ้ย
ลำลำแหลมๆ
เฮ้ยของเขาดีนะเนี่ย
หา
ของเขาดีเลยเนี่ย
A few moments
นี่อัน
มีประโยชน์เปลือกปั๊บเลยครับ
later.
อืมเฮ้ย
กินด้วย
เด็ดเด็ดเด็ด
หอยดองอ่ะ
อือหือ
อันนี้ดองน้ำปลาซะด้วย
ทำมาระยอง ไม่โดนหอยดองถือว่ามาไม่ถึงอะระยองของดีมีหอยฮะ
ขอชิมสักตัวดีกว่า เพราะว่า
อืม
อืม
มาหอยดองไม่ค่อยมักครับ
ของเหลือ
ผมผมชอบหอยสด
ที่ไม่เคยเหม็นสำหรับผม ขอแค่เพียงสูดดมคงจะหอมจนชื่นใจ
พูดมาผมผมไม่เกี่ยง
ไอ้พยาธิ
เฮ้ยนู่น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 อืม
ฮะ มีพยาธิร้องของสดสดๆของไม่ค้างคืนนะครับ
อืม
ซื้อไหมห้าสิบไม่น่าอร่อย
ซื้อห้าสิบได้ไหม
เฮ้ยจริงอร่อย
อืม
เป็นไง
อร่อยหวานปะ
ขอขอตะเกียบหนะครับผมเอาไหมจะใช้ไหมครับอ่าไม่ใช้ผมใช้
ไม่ใช่ ช่วงจังหวะนี้ต้องแยกแล้วฮะใครช้าอดฮะอืม
ใช้ตะเกียบเพื่อเป็นอรรถรสในการกินครับ
เป็นไง
ใช้ตะเกียบเนี่ยใช้ยังไงเนี่ยผมยังหัดใช้อยู่เนี่ยมันต้องใช้อ่า
อย่างเงี้ย
อ่าตรงตรงไม่ข้างนึงไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช้เงี้ยเนี่ย
แล้วก็อีกข้างนึงบิด มันแล้วแต่ถนัดว่ามันเกี่ยวอะคน
ถึงไหมอืม
โอ้ย
เป็นไง
แล้วเดี๋ยว
อันนี้ดีกว่า ลอง
อืมอืม
หวานเฮ้ยของดีจริงนะ
อุ้ยหอยสดจริงว่ะ
อืมหวานหวานสด
อืม
ลองสดๆเลย
อันนี้ดองแบบ อืมไม่ผิดหวังครับ อันนี้สำหรับคนชอบกินหอยนี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
มาระยองต้องเจอหอยฮะ ถ้าอยากได้หอยดีหอยสดหอยเด็ดก้นปึกครับ ไปก้นปึกครับ
อ่ามันมัน
เขาอยู่ติดทะเล
หอยอะไรมาถึงหอยเลยเนี่ย
หอยสดๆเลย
อืม
ก้นปึกอ่ะบอกก้นปึกติดทะเล
มันเอาแพงเหลือเกินอะแถวนั้นอ่ะ
ก็โลพันห้ามั้ง
อยากเชิญชวนมาเที่ยวระยองนะ
หอยเป็นหอยตั้งวันนะ
ไม่ไหว ต้องต้องรอช่วงเงินเดือนออกครับ
บ้านเราแหล่งท่องเที่ยวเยอะ
ถึงจะไปแถวนั้นได้
เมื่อก่อนประแสก็มีครับเพราะติดทะเลฮะ ก็เป็นหอยสดๆตอนนั้นหอยเป็นหอยสงวนกิโลแพงครับ หายากฮะชื่อหอยสงวนครับ
จริงไง
กิโลละพันห้าแต่บางทีถ้าเกิดต่อราคาคุยกันง่ายก็เหลือพัน
แล้ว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 แต่ช่วงด้วยต้นไหนต้นเดือนเนี่ยต้นไหนต้นเดือนเนี่ยต้นไหนต้นเดือนเนี่ยกลางเดือน
อ่าถ้าช่วง
อาจจะมีโปรโมชั่น
ปลายเดือนก็หนักหน่อย
อ่า
กลางๆเดือนก็เบาหน่อยโอ้ยเหี้ยเลย
ทีเด็ดอยู่ตรงนี้น้ำจิ้ม
แต่ EP ที่แล้วก็ถือว่าประทับใจนะครับ คนให้ความสนใจเยอะอยู่ เราแล้วต้องทำเมนูให้ทุกท่านได้ดูอีกอืมรสชาติเป็นยังไงอร่อยไหม
ยอดเลย
อืม
ตอนนี้เขาลองมาจากที่ร้านเลยปะ
ใช่ใช่ลองเลย
ซื้อมาแบบนี้เลยโอ้เชียบ Happy birthday
เฮ้ ย
เนี่ยมันล่วงล่วงหน้าล่วงหน้า
ยี่สิบเก้าเฮีย ไปยี่สิบเก้าเรามาช่วยกันนะมันเกิดเนี่ยคนนี้ก็นะ
อ่า
เอาล่ะ
อ่าชื่นใจวันนี้ชื่นใจ ก็แล้วทำให้ประสบได้แค่ครึ่งเดียว
อืมแต่ว่าช่วงนี้
แล้วไอ
ชีสอร่อย
EP ที่แล้วอะไรนะ กุ้ง
ผ้า
เอ้ยหมึกหมึกกุ้งผ้า
หมึกกุ้งอ่ะไม่ได้ทำน่ากินนะแต่ไม่รู้รสชาติเป็นไง
โอ้ยลอง
โอ้
จี๊ด
ไม่พอน้อยไปหน่อย
พอไปดูแล้วใช้ได้อยู่
อืมไม่
รสชงรสชาติ
หมึกสด กุ้งสด โอ้ยรสชาติไม่ต้องพูดถึงแทนแบบเปรี้ยวจี๊ดแบบ อร่อยอะ
เออ
ใส่แค่
วางมือไม่ได้อะหัวหมด
ไม่ใส่น้ำปลานะใส่
หัวหมด
ไม่ใส่น้ำปลานะใส่เกลือนะไม่ใช่ใส่น้ำปลานะผ่า
วางเกือบหมดอะบอกเลยอืมดี
กุ้งมันสดหมึกมันสดด้วย
อืมกินกันจุบจับจุบจับจุบจับหมดแล้ว
ถามหน่อยอันเนี้ย อันเนี้ยคุณอย่าลืมมันเนี่ยเส้นไอ้อันเนี้ยมึงหั่นมึงหั่นเป็นประชดว่าที่แรกว่าไม่ใช่เหรอ
มัน
มันอีกแก
อย่าไปซีเรียส
เออ
ฝากถึงเพื่อนทัศน์ด้วยรอบหน้าเจอกัน ต่างบ้านเพื่อนอะเหมือนได้ดีมาเลยหนังอินเดีย
ฮะ
समझ सके तो समझा लूं।
ข้างกูใบนะข้างกูใบเออ
อ่าทางทางไป
ข้างเหมือนข้างกูใบเลยอะเหมือนเหมือนกูย้อนยุคไปสมัยยุคแปดศูนย์อะ
ก็
เหมือนใครเดินผ่านมากูต้องเรียกเก็บเรียกเก็บค่าผ่านทางอะ
อ่า เป็นแบบว่าซอกเล็ก ๆ พอดีนะ
กูบอกเลยที่นั่นแม่งเถื่อน
A few moments later.
เนี่ยหอยมันเป็นหอยดอง
ตอนนี้
หวานจริง
เมนูหอยขายดีตอนนี้บอกเลย
ตอนนี้ผมซื้อจากตลาดนัดกันมานะ แล้วบอกเลยคำเดียวว่าโอ้ยฝากร้านนี้เลย เราจะพาไปดูที่ร้านอาทิตย์หน้านะแต่อร่อยนะ
ต้มแบบนี้กำลังดี
เฮ้ยทำไมมีหอยนางรมอะบ้านเราเนี่ยไม่อร่อยมีชิมมั้งอะ
ไก่
แกแล้ว
อืม
อืม
อันนี้ของของของนั้นผม
แล้วตีนี่แหละลูกก็ได้แล้วแต่ความชอบ
อุ้ยอุ้ยเสียดายอืมซิมเบิงซิมเบิง
เจ้าเดียวกันไหมเนี่ยหอยนางรมกับไอหอยเนี่ยหรือเจ้า
พระเจ้า
เอาแต่ชอบดีว่ะหอยแครง
แม่ค้าจะเอาน้ำจิ้มละเพียงหัวแม่ง
ไม่น่ายิงนะหอยแครงกินไม่ยากเอา
โอ้ยดีทุกคนดูผมไพ่ทำฮะดูอืม
ใส่ใบกระท่อมลงไปป่ะนะหรือว่าใบกระเทียมกัญชามีป่ะน่ะ
เนี่ย
ฮะ
ทำไมครับ
อ๋อไม่มีอะอ๋อจะลองชิมหน่อย
มีแต่ชั่วโมงอืมตั้งแต่เปิดคลิปมาครับ ทุกคน
ไม่วางเลย
ยังไม่หยุดกินเลยฮะ
มาคุยกันบ้างดีกว่า
ยังไม่ได้หยุดกินกันเลยนะฮะ
A few moments later.
เนี่ยจะมึงให้กูหั่นแบบนี้เคี้ยวง่ายเลย
ฮะ หั่นบางๆเนื้อต้องบางๆ
อือหือ มันกึดกึดเลย
มึงต้องตุ๋นน่ะคืออย่างน้อยอะต้มทิ้งไว้สองชั่วโมงอะมันถึงจะยุ่ยอะ
ใช่อุ่นต้มไปเรื่อยๆอะ
มันต้องหั่นชิ้นเล็ก ทีหลังจะเถียงไอ้สัตว์ตบแม่งไอ้เหี้ย
อืม
ตบแม่งไอ้เหี้ย
อืม
ถ้าเจอเหนียวๆแล้วมึงเอ้ยฟันมึงโยกอะ
เนี่ยเนี่ยชิ้นเล็กๆก็มันยุ่ยง่ายเคี้ยวง่ายไป
บอกเลย
เอาแม่บ้าเราไม่ให้เนี่ย
เมียมาครับเมียมา
เอาไก่ใต้น้ำไอ้
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำไอ้เครื่องในใต้น้ำ
อยากกินเยอะเคี้ยวไม่เยอะ
อะทีหลังอย่าเถียงเวลาหั่นเนื้อ
ปวดฟันน่ะกูบอกเลย
อาจารย์อาจารย์บอกกับฟังมั่งไอ้เหี้ย
พรุ่งนี้ไปหาหมอ
ฟันหลุดเนี่ย
แขวแขวยอกทุกคนแขวยอกโอ้
ใช่ไหมครับอะเหยียดตรง
ใช่อะ
อย่าถือโทษโกรธพวกเราเลย ใช่
ยอด เนื้อล้วนๆ อะไรวะน่ะ
โอ้โห
กระดูก
ขาดดิ
ขา
โอ้โห
สมุนไพรไอ้เหี้ย
เนื้ออย่างดี
มารับอาทิตย์เด็กๆมันอยู่ลูกไงเนี่ย
พอแล้ว
เอาไป
ใส่กัญชาไว้น้ำแห้งเลยว่ะ
ไม่ไม่กินไม่กินไปชั่วโมงเลยกินแต่เนื้อ
ฮะ
อืม
เล่นเล่นถ้าน้ำแห้งแล้ว
โอ้ยครั้งนี้แล้วเติม
อ่ะ
เติมน้ำครั้งนี้แล้ว
ไม่เสริมน้ำแล้วมันจะรสชาติเหมือนเดิมอ่ะ
น้ำจิ้มเนี่ย
เหมือนเหมือนเดิม
ฟรีนะ เดี๋ยวก็ขายทุกห้าบาทผมขอ
อืม
<laughs> ไม่ไม่บ่นแบบน้อยใจเลยโอ้ซื้อไปมีน้ำจิ้มมีทำอีกโอ้เจ๊เจ๊ให้
บอกเจ๊เปี้ยงหัวแม่งเลย
อะไรฮะขอน้ำจิ้มข้อละ
ไม่ได้ขอไม่ได้ขอ
กูต้องจำที่เขต
บนบนโอ้ผมซื้อซื้อไปซื้อทำจิ้มอีกด้วย
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ให้วะ
อ๋อ
แต่หน้า
แต่เจ๊ขายห้าบาทนะ
แต่หน้าไม่ยิ้มอ่ะ แต่ให้อภัยครับ ลูกสาวสวย
เครื่องใต้น้ำอื้อหือเอาเรื่องอยู่เนี่ยเอาเดี๋ยว
นี่น่าน่ากินดูหนังวะแบบไม่ต้องจิ้มน้ำพริกเกลือเหมือนมันหอยต้มแล้วเรากินอะหอยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยอาทิตย์หน้าเนี่ย
มันหวาน
อร่อยจังเลยอร่อย
อืมจุดตานี้อร่อย
ลองด้วยลองคิดด้วย
ร้องเลย
ลองด้วย
เอออร่อยแล้วเนี่ยนั่งนั่งงองอหน่อย
แล้วแต่เครื่องมันจะขาวไม่ขาว
มาแล้ว
นั่งงองอหน่อยแต่อร่อยนะ
ร้านไหนหน้างอสังเกตไม่จะอร่อย
จริง ดูเมียกูดิเวลาทำกับข้าวอ่ะอร่อยทุกอย่าง เพราะว่าหน้ามันงอไง มันจริงจังกับการทำไง
ร้านไหนยิ้มยิ้มนะรสชาติคือไม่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 เท่าไหร่
ดูเถอะมีแต่ผักไม่มีเนื้อ งมอย่างเดียวเลย
เขาเรียกว่า
อ้าวไอ้เหี้ยมะขาม
บอกแล้วตาตา ตาดีได้ตาร้ายเสีย
เลือก
ผมผมจิ้มไปกี่จะใช้ตะเกียบปะ
ฮะ
ตะเกียบไปช้อน
ช้อนช้อนเลย
ช้อนเรียบร้อยมาเนี่ย
ช้อนสวยเลยโอ้ยนึกว่าเนื้อเหอะ
ของตะเกียบ ตะเกียบไงก็ไม่โดนพอเราเล็งก่อน เนี่ยกวาดกวาดไปเด็
ลาบเนื้อเนื้อ
ปั๊บอ่าปึ๊บอ่าอันนี้นี่ดีกว่า
เนี่ย
ติดติดใบติดใบนิดนิดๆ
เนี่ย
เฮ้ยเอาหอยเอาหอยดองไปดองด้วยไหม
เอ้ยเอ้ยเอาชิ้นเล็กชิ้นเล็กชิ้น
โอเคหมดหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ฝากไว้ที่ก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์
กดแชร์กด
Subscribe
สับตะไคร้แล้วก็มาใส่นี่ ไม่ใช่
เฮ้ย
ใช่
Subscribe เพื่อติดตามเราเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำอาหาร
subscribe
จะดีหรือไม่ดีไม่รู้ต้องลองมาชิมเองสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับอ้าวยืนทำไมไม่ไปกดปิดอ่ะ
อ้าวไปไอ้บอยมึงกดด้วยแหละ
กดปิด
ใกล้ๆ